ที่ประชุมวุฒิสภามีมติ 71 ต่อ 59 เสียงไม่ถอดถอนสุรพงษ์สืบวงลีย้อนหลังยุคนั่งกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารแก้ไขสัญญาสัมปทานดาวเทียม เครือข่ายรณรงค์ด้านสุขภาพกว่า 400 องค์กรจับมือก่อตั้งสมาพันธ์เครือข่ายเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่เพื่อผลักดันกฎหมายภาพเตือนขนาด 85% บนซองบุหรี่มีผลบังคับใช้ สื่อจีนเผยการประกาศใช้กฎหมายด้านการท่องเที่ยวฉบับแรกต้อนรับวันชาติมุ่งเป้าปัดกวาดวงจรธุรกิจทัวร์สกปรกที่มักบีบบังคับนักท่องเที่ยวให้ซื้อสินค้าและบริการราคาแพงหากบริษัทนำเที่ยวฝ่าฝืนเจอโทษปรับสูงสุด 300,000 หยวนพร้อมริบใบอนุญาตดำเนินธุรกิจทันที นายกรัฐมนตรีนำประชาชนร่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ 200 รูปถวายพระกุศลคล้ายวันประสูติ 100 ปีสมเด็จพระสังฆราชพุทธศาสนิกชนร่วมงานคลาคล่ำที่วัดบวรนิเวศวิหารในหลวงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพิมพ์หนังสือมงคลพระธรรมเทศนา 5,000 เล่มถวายเป็นเครื่องบูชา
มีข่าวมาแจ้งให้ทราบท่านผู้ชมครับที่อยู่ตรงหน้าเราก็คือเห็นแล้วนะฮะว่าเป็นกล่อง
ครับ
True นะ
นี่นะฮะ
นี่ฮะ True นะครับแต่ว่านี่ไม่ใช่ True ธรรมดาที่หลายท่านเป็นสมาชิกอยู่นะครับนี่เป็น True รุ่น PSI ใหม่นะฮะซึ่งเป็นกล่อง True TV รุ่น PSI นะครับก็จะเป็นกล่องที่ท่านเอาไปติดแล้วก็ไม่มีเสียค่ารายเดือนอีกต่อไป
อ๋อ
ปกติ True เนี่ยจะต้องเสียค่ารายเดือนนะฮะ
ครับ
อันนี้ขายขาดเลย
แต่ว่ารุ่นใช่ครับขายขาดเลยนะฮะรุ่น
ครับ
PSI นี่ขายขาดเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีแต่ช่องรายการดีๆมีคุณภาพนะฮะ120 ช่องนะฮะมากกว่า120 ช่องเป็นช่องจาก True Vision นะฮะ70 ช่องนะครับมีทั้งสาระความบันเทิงสำหรับทุกคนในครอบครัวนะครับนี่นะฮะแล้วก็ มีทั้งแบบ เป็นช่องที่ท่านสามารถจะเติมเป็นแพ็กเกจ New True Knowledge จาก True Vision ได้ด้วยนะฮะวันละ10 บาท
อืม
นะฮะตรงนั้นจะมีรายละเอียดนะครับแล้วสำหรับรุ่นนี้นะฮะ True รุ่น PSI นั้นก็สามารถที่จะดูทีวีผ่านมือถือได้ด้วยนะครับแค่สมัครใช้ร่วมกับ SIM True Move S นะฮะกล่อง True TV รุ่น PSI ใหม่นะครับราคาเพียง 1,090 บาทเท่านั้นนะฮะ 1,090 บาทเท่านั้น
อืม
จ่ายทีเดียว
ครับ
นะครับจ่ายทีเดียวแล้วถ้าเกิดใช้ร่วมกับ SIM True Move ก็ดูผ่านสมาร์ทโฟนได้ดูผ่านมือถือได้
โอ้
นี่นะฮะ ก็เชิญนะฮะ เชิญสั่งซื้อได้ที่ร้าน True Shop True Partner นะฮะตัวแทน True Vision และตัวแทน PSI ทั่วประเทศนะครับ
ครับ
โทรศัพท์ก็ 027257777 นี่ฮะ
จำง่าย
จำง่ายเชิญนะครับ
นะฮะ เอาปิดท้ายวันนี้นะครับด้วยภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่แคนาดา
ครับ
เขาจำลองเหตุการณ์ขึ้นมาโดยสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งนะฮะ
ครับ
ต้องการจะหาคนที่มีน้ำใจ
ครับ
ของคนในสังคมนะฮะก็สร้างสถานการณ์ขึ้นมาให้ประหนึ่งว่า มีผู้ชายคนหนึ่งลืมขวด อยู่ใกล้ถังขยะแล้วดูซิว่ามีใครจะเก็บขวดนี้ไปทิ้งบ้างลองดูนะฮะ
อ๋อ
วางไว้ ผูกเชือกรองเท้า
นี่เป็นสถานการณ์ที่สร้างขึ้นมานะฮะแล้วเขาก็เดินไป
ผู้ชายคนนี้แกล้งว่างั้นเถอะแกล้งอ่ะ
แกล้ง เห็นไหม
แล้วจะรอดูว่ามีใครเก็บเปล่า
แล้วก็ทิ้งไว้อยู่อย่างนั้น
ขวดสีเขียวเห็นชัดเจนเลยนะฮะ
ใช่ฮะ
ผ่านไป ไม่มีใครสนใจทั้งที่มันใกล้ถังขยะมาก ไม่มีเดิน ไม่มีมีไหมผู้ชายไม่เก็บ
ไม่มี
เก็บไหม จะเตะถูกแล้ว
อ้าวนี่ไง
นี่ผู้หญิงคนนี้เก็บใส่ถังขยะปุ๊บโอ้โหคนปรบมือเกลียวเลย
โอ้โห
โอ้โหทีมงานเยอะเลยนะฮะ
โอ้โหขึ้นมาถึงชั้น2อ่ะ
โอ้
ผู้หญิงคนนี้ตกใจน่าดูนะ
เอา
ใช่ใช่
นี่ลงทุนใช้ตัวประกอบเยอะมาก
โอ้โหนี่ฮะ คือทีมงานเนี่ยเอาหมวกสีแดงมาใส่เลยว่านี่เป็นทีมงาน
อืม
คือทุกคน เป็นตัวประกอบแต่ว่ารอดูอยู่
ใช่
โอ้โห โอ้โหทั้งห้างเลยเนี่ย จบคืนสู่สภาพเดิม
<laughs>
น่าสนใจเป็นรายการทีวีนะ
ใช่ดีนะ
เอาวะแล้วไปเราทำบ้าง
ครับ จะดีนะ
ลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้กลับมาพบกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ